สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่นะคะ วันนี้นะคะก็ เห็นบรรยากาศทิวทัศน์เป็นแม่น้ำเลยนะคะ ก็คือที่ตรงนี้เป็นแม่น้ำชีนะคะ ตอนนี้น้ำลดลงมากนะคะ น้ำแห้งมากเลยนะคะ ก็เลยเหลือสภาพแบบนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าปีนี้นะคะ จะมีน้ำใช้หรือเปล่านะคะ เพราะแห้งมากๆนะคะ โอเค ตอนนี้กำลังจะทำการเดินตามน้องใหม่ไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางที่น้องเดิน ก็คือทางเขาทำใหม่นะคะ แต่ก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ พามาดูสถานที่ใหม่ๆนะคะ ที่พาน้องใหม่มาพักในวันนี้นะคะ ระยะทางวันนี้ก็ไม่ไกลบ้านมากนะคะ แต่ว่าเดิน จะไปที่ที่มันเนี่ยไกลนะคะ รถก็เข้ามาไม่ได้นะคะ แต่ก่อนก็คือตรงนี้รถเข้ามาได้หมดนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่ได้เลย เปลี่ยนไปมากๆนะคะ น้องขวัญก็ไม่เคยมานานนะคะ แต่ก่อนก็มาบ่อยนะคะ ที่บริเวณนี้พ่อขวัญก็ให้น้องดื่มน้ำกินน้ำก่อนนะคะ ขอฝากเมตตาเอ็นดูช่องเล็กๆของน้องใหม่ด้วยนะคะ น้องก็ไปไลฟ์นะคะ ช่วง1 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ก็เงียบนะคะ ขอฝากแม่ๆพี่ๆใจดีใจบุญนะคะเมตตาน้องใหม่ด้วยนะคะตอนนี้น้องก็ไม่มีหญ้าทานเลยนะคะ น้องขวัญก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปถ่ายสวนหญ้าให้ได้ชมนะคะ แต่ว่าไม่มีแล้วอันนี้ก็อยู่กับธรรมชาตินะคะ อยู่ใกล้หนองน้ำ น้ำชีนะคะทางก็จะชันหน่อยๆนะคะ ก็อาจจะเดินลำบากนะคะ ต้นนี้นะคะ ก็น้องใหม่จะทานได้นะคะ จะเป็น ลักษณะ น้ำๆหน่อย มีหนามนะคะ ต้นแบบนี้นะคะ ก็จะทานได้ ก็ขอฝากกดติดตามให้น้องใหม่ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็คือที่ที่ น้องใหม่จะพักอยู่ในวันนี้นะคะ พออยู่ในบ้านคือไม่มีหญ้าทานแล้วนะคะ ต้องออกมาหาเล็มหญ้าด้านนอกนะคะ ถ้าอยู่ในบ้านก็ได้แต่โยกรอ ยืนรอนะคะ รออะไรก็ไม่รู้นะคะ หญ้าก็ไม่มีนะคะ โซ่ใหญ่มากๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตกิจวัตรของน้องใหม่นะคะ วันนี้ก็พาออกมาข้างนอกนะคะ มาพักอยู่ข้างนอกนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ